ค่ะคุณผู้ชมกลับมาในช่วงที่2ของรายการนะคะที่บอกไว้ค่ะว่าช่วงนี้นะคะจะมีบ้านตัวอย่างที่เป็นเคสศึกษาสำหรับผู้ที่มีความรู้ด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะคะและเป็นบ้านตัวอย่างของนักแสดงศิลปินนะคะจากละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อเองค่ะเป็นบ้านของคุณป้อมค่ะอาจารย์
ใช่ใช่ ครับผมแต่ก่อนที่จะไปบ้านคุณป้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ความรู้อีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับการบูชาศาลพระภูมิบางคนบอกว่าคนไทยแบบเอ๊ะเอาแต่ศาลจีนแล้วศาลพระภูมิเนี่ยจะจุดธูปกี่ดอกบูชาว่าอย่างไรนะฮะศาลพระภูมิเนี่ยพระภูมิเทวาพระชัยมงคลควรจะจุดธูป9ดอกนะครับแต่ติดจุเอียะ5ดอกพอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็กล่าวคำบูชาท่านนะฮะว่าอิติสุขโตอรหังพุทโธนะครับแล้วก็นะโมพุทธายะ พระภูมิเทวาคะมามิหังอีกครั้งหนึ่งนะครับจุดธูป9ดอกแล้วก็บอกว่าอิติสุขโต
ค่ะ
นะโมพุทธายะนะครับพระภูมิเทวานะครับ พระภูมิเทวานะครับพระภูมิเทวาขมามิหังอันนี้แหละครับและท่านขอพรกับท่านด้วยเครื่องสักการะอะไรต่างๆนะครับต้องมีน้ำมีผลหมากรากไม้และท่านจะดูแลท่านไม่แพ้กับติจูเอียะนะฮะเสร็จแล้ววันนี้บ้านของคุณป้อม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นต่อนะครับคุณป้อมเป็นต่อไม่ใช่คุณป้อมเป็นหนึ่งผมพูดผิดเรื่อย
ค่ะเป็นนักแสดงละครศิลปิน <laughs> เป็นต่อนะคะ
นะครับอยู่แถวถนนรามคำแหงไปดูเมื่อวันพฤหัสนี้เองเพราะว่าท่านเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะเหมือนคุณน่ะเขาเรียกพิธีกร
ค่ะ เป็นศิลปินนักแสดงค่ะ
เพราะว่าผมเคยจัดรายการช่องไทยสตาร์ทีวีนะฮะกับคุณป้อมเป็นต่อเนี่ยแล้วท่านก็เลยมีความหมายมั่นปั้นใจว่าจะให้อาจารย์เนี่ยไปดูบ้านว่าเอ๊ะทำไมอยู่ไปอยู่มาแล้วเงินทองมันไม่เข้าสักที
ค่ะ ค่ะมีแต่รายจ่ายนะคะ
นะบ้านหลังนี้ใหญ่ นะเพราะว่าไปเข้าประตูนู้นน่ะคุณใหม่นะฮะประตูที่มีรถข้างๆอันเนี้ยเห็นไหมครับบอกทุกครั้งว่าบ้านเนี่ยต้องเข้าประตูหลักไม่ใช่เข้าประตูที่เขาเรียกประตูที่จอดรถ
ค่ะ ค่ะ
ประตูเล็กบ้านหลังใหญ่คนปากเล็กมันจะกินทรัพย์ได้ยังไงและทิศทางไม่ถูกต้องนะครับคือเราจะใช้หลักของพลังงาน ในยุคที่8หรือวิชาดาวเหินเพื่อหาตำแหน่งที่เป็นประตูที่ดีแต่ตรงนี้เป็นประตูที่ไม่ดีนะฮะเป็นประตูดาวเลข7 7คือลาภเสื่อมปัจจุบันคือยุคอะไรยุคที่8นะครับยุคหนึ่งมีตั้ง20ปีไม่รู้จักใช้พลังงานให้ถูกต้องนะดังนั้นก่อนอื่นเราต้องใช้เข็มทิศก่อนวัดทิศทางว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทิศนั่งอยู่ที่กี่องศาเพื่อหาตำแหน่งประตูโชคลาภนะครับบอกทุกครั้งว่านะองศาเนี่ยต้องชัดเจนอย่างเมื่อขึ้นไปเชียงใหม่ครั้งที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์โอ้โหนะครับไปวัดองศาภายในบ้านเนี่ยมันวัดยากจริงๆนะโดดไปกระโดดมาถ้าวัดนอกบ้านมีพื้นที่น่ะมีหญ้าซะหน่อยก็จะดีอันนี้ได้148นะครับ148เป็นองศามังกรในยุคที่8นะฮะ150บวกลบ
ค่ะ ค่ะ
1.5 ลูกศิษย์ผมเคยมาเรียนเนี่ยเป็นดาวตรงอันนี้อยู่ในราศีปลาย นะฮะเนี่ย150เสร็จแล้วมันยังอยู่ในดาวตรงแล้วก็เหินดาวตรงได้ทีนี้เราไม่แน่ใจว่า เข็มทิศเนี่ยมันจะผันแปรไหมเสร็จแล้วเราก็ใช้เข็มทิศแดดเนี่ยหาองศาเส้นลุ้งเส้นแวงอีกครั้งหนึ่ง นะฮะไปดูเข็มทิศแดดกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้เห็นไหมครับมันไม่หลอกเราละเข็มทิศมันได้148เราต้องตั้งเงาแดดก่อนนะฮะว่าเส้นลุ้งแวงเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ที่บ่าย3 โมงเนี่ยนะครับ มันต้องตั้งไปที่กี่องศาก่อนแล้วก็ดูเงาแดดทับกัน148ไม่ผิดเพี้ยนเราเลยมั่นใจคำนวณดาวออกมาเลยเหินดาวกันให้สนุกเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ลูกศิษย์ผมเนี่ยใครอยากจะเดินเดินไปเลยนะครับที่ตำแหน่งราศีปลายนะครับทิศตะวันออกเฉียงใต้ดูว่าหลังบ้านหน้าบ้านมีเลขอะไรก่อนนี้คุณแม่เขาอ่ะเนี่ยฮะตรงเสาใกล้ๆโซฟาลายแดงๆแม่เขาทำตู้โชว์ไว้ให้เสร็จแล้วสามีเขาบอกมันเกะกะไปรื้อตู้โชว์ออกแล้วมีติดชูเอียอยู่นะครับตู้โชว์นี้บังเท่ากับบังเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าบังหน้าต่างตรงหลังไม่ให้มันรั่ว
ค่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ดันไปนะครับไปเอาตู้โชว์ออกไม่ว่านะครับเจ้าที่เนี่ยนะครับไปย้ายไปอยู่ข้างๆตู้เย็นตรงนั้นเห็นมุมเล็กๆไหม
ค่ะ
เจ้าที่ไปโดนกับบันไดโอ้ยนะครับแย่เลยนะฮะเนี่ยเขาบอกว่าบันไดพิฆาตถูกเจ้าที่เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปนะฮะแต่ตำแหน่งที่จะให้เขาตั้งประธานก็คือตรงผ้าม่านตรงนั้นแหละครับเห็นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ
คือตั้งแต่ย้ายเจ้าที่มาตรงนี้หรือตรงตู้โชว์ออก เนื่องจากว่าอยากจะให้บ้านกว้างๆบันไดพิฆาตถูกเจ้าที่ย่อมไม่ดีแน่นอนนะฮะเขาบอกตำแหน่งเจ้าที่ตั้งตรงไหนต้องตั้งในตำแหน่งดาวประจำยุคหรือดาวบารมียุคที่8นะครับเนี่ยถึงจะถูกต้องและเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางคนเขาไม่รู้ว่าตำแหน่งเจ้าที่ควรจะตั้งอย่างไรเราก็บอกเลยนะครับว่าควรจะตั้งอยู่ในตำแหน่งนะครับตำแหน่งดาวเลข8หรือดาวเลข9ก็ได้และแต่ต้องนะครับหันออกมาทางหน้าประตูอย่างเดียว
ค่ะ
ห้ามไปอยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับถือว่าไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเอาเจ้าที่ไปแอบอยู่ด้านข้างไปหลบข้างอะไรก็แล้วแต่ถือว่าไม่ถูกนะฮะต้องหันตรงกับประตูใหญ่อย่างเดียวห้ามไปอยู่ที่ ในบริเวณอื่นถือว่าไม่ให้ความเคารพต่อเจ้าที่เจ้าที่สามารถดลบันดาลให้ท่านร่ำรวยได้นะดลบันดาลให้ท่านเสียหายก็ยังได้แต่อย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ถูกต้องนะคะ
การเรียนฮวงจุ้ยคุณต้องสังเกตนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่ามันผิดแล้วก็ปล่อยตามผิดอันนี้ประตูห้องครัวข้างๆเจ้าที่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ประตู2บานอย่างนี้เขาถามว่าทะลุไหมถ้าด้านหลังไม่มีกำแพงหลังสุดนะถือว่าเสียนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยเขามีบริเวณนะฮะเนี่ยเขากั้นเป็นห้องก็ถือว่าพลังงานยังวิ่งอยู่ภายในบ้านนะส่วนตำแหน่งเตาไฟเนี่ยมันอยู่ทางขวามือข้างประตู
ค่ะ
ถือว่าไม่ถูกต้องเราใช้รหัสของ8ทิศเนี่ยในการจับนะครับตำแหน่งปากเตาต้องส่งเสริมนะครับเนี่ยอันนี้ต้องย้ายเตาไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ถึงจะถูกต้องและเหมาะสมเตาอยู่ข้างนี้ไม่ได้ต้องไปอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับเนี่ยมันถึงจะก่อเกิดสิ่งที่ดีๆกับความเป็นอยู่เขาบอกว่าเตาไฟเนี่ยต้องหันปากเตาให้ถูกทิศนะครับเพราะเตาไฟก็คือนะครับความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
หรือการหุงหาที่ดีกองทัพเดินได้ด้วยท้องทีนี้ถ้าเตาไฟอยู่ในตำแหน่งที่ผิดนะครับกองทัพมันเดินไม่ได้ละครับอันนี้นะฮะส่วนดูข้างล่างเสร็จแล้วเราขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมาข้างบนมาดูเตียงนอนเขาบอกพลังงานที่ดีของบ้านหลังนี้ควรที่หันศีรษะมาทางหน้าบ้านหรือหลังบ้านก็ได้เพราะมีดาวเลข8สิงสถิตอยู่นะฮะ
ค่ะ
กับการที่เขานอนไปนะครับด้านข้างเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานล้มเหลวนะฮะมันดีในยุคที่7แต่เสียในยุคที่8ดังนั้นถึงบอกว่าให้ใช้ผ้าม่านหนาๆก็ได้ถ้าพัดลมพัดถูกนะครับเขาเรียกว่าไอ้ตรงนั้นที่บังกระจกเขาเรียกผ้าม่านเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะถ้ามันโยกไปโยกมาก็ถือว่าไม่มั่นคงควรที่จะเปลี่ยนผ้าม่านที่เป็นผ้าให้หนาๆทึบๆย้ายกลับหัวเตียงไปฤกษ์ยามก็มีความสำคัญนั่นแหละครับคุณป้อมเป็นต่อนะครับนักแสดงในสมัยก่อนและนั่นคือ
ค่ะ
สามีของท่านคุณสุขชัย
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าอาจารย์บ้านผมดีไหมผมบอกว่าเรียนตามตรงเลยนะครับคุณมีพลังงานที่ดีในยุคที่8แต่คุณไม่รู้จักใช้พลังงานที่ดีให้ก่อเกิดนะครับเกี่ยวกับลาภผลเงินทอง ดังนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วที่คนเราจำเป็นจะต้องรู้หลักของนะครับพลังงานหรือกระแสชี่หรือสนามพลังแม่เหล็กโลกนะครับอย่าปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ยไปตามเวรตามกรรมบางคนบอกว่าเกิดมานะครับเราคงทำบุญมาน้อยนะครับเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกปฏิบัติได้ดังนั้นเนี่ยนะครับถึงโอกาสที่ดีๆแล้วนะครับกับการเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของวิชาดาวเหิน
ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาให้ความนับถือหรือยกย่องวิชาตัวนี้เป็นอย่างมากถ้าคนเราสามารถรู้ทิศรู้ทางรู้จากการใช้ดาวที่ดีในการที่จะเกื้อหนุนหรือก่อเกิดนะครับเสร็จแล้วหลังจากเราดูนะครับรูปบ้านตัวอย่างเราก็ต้องมีผังบ้าน
ค่ะ
เพื่อนะครับเพื่อออกดอกออกผลอีกครั้งหนึ่งว่าบ้านหลังนี้ทำไมมันถึงดี นะครับ อย่างวันนี้มีคนโทรมาถามบอกอาจารย์ช่วยดูฮวงจุ้ยให้หน่อยที่บ้านดีหรือไม่ดีผมบอกผมไม่ได้นั่งหลับตาผมไม่ได้นั่งทางในผมตอบไม่ได้นะครับฮวงจุ้ยเป็นหลักของวิทยาศาสตร์เข้าไปแล้วไม่ใช่หลักของไสยศาสตร์นะครับอย่างเมื่อกี้ผมยืนอยู่หน้าบ้านผมก็ใช้หลอกแกวัดทิศทางเสร็จแล้วผมก็ใช้เข็มทิศแดดเนี่ยพิงไปยังตรงตำแหน่งประตูเพื่อหาเงาแดดนะฮะเสร็จแล้วองศาที่ได้ก็คือ148องศา ไม่ใช่ให้หวยนะครับเพราะหวยออกไปแล้วเบอร์52นะครับอันนี้148นะฮะเป็นองศาที่ดีประจำยุคที่8ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
หลังจากเรารู้แล้วว่าเนี่ยฮะเราเหินดาวประจำยุคนะครับดาวหลังบ้านมีดาวเลข7ดาวหน้าบ้านมีดาวเลข9เราก็เอา7ใส่หลังบ้าน9ใส่หน้าบ้าน นะข้างซ้ายคือพลังหยินข้างขวาคือพลังหยางหยางคือเคลื่อนไหวหยินคือนิ่งของทุกๆช่องผลปรากฏเดินไปเดินมามีดาวโชคลาภอยู่หน้าบ้านโอ้อยู่ตรงตำแหน่งประตูที่เขาไม่เคยใช้เลยเขาไปใช้แต่ประตูตรงนี้
ค่ะ ด้านข้างนะคะ
ประตูตรงนี้เป็นดาวเลขอะไรเลข57โอ้พระแม่เจ้าคุณไปเดินได้ยังไง7มันตกยุคเสื่อมสภาพไปแล้วนะครับเนี่ยคุณไปเดินทำให้การเงินคุณได้มามีแต่ถดถอยตรงนี้เป็นที่จอดรถอาศัยความสะดวกอาศัยความสบายจอดปุ๊บเดินปั๊บจอดปุ๊บเดินปั๊บนะครับแทนที่จะได้มันก็มีแต่เสียเสียแต่เสียอย่างเดียวตรงนี้เป็นห้องน้ำเห็นไหมครับเนี่ยดังนั้นเนี่ยคิดใหม่ทำใหม่นะเดินที่ประตูที่เป็นดาวเลข68วันนั้นพอเปิดประตูปุ๊บเขาบอกลมเข้าดีดีนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมบอกพลังงานเข้าแล้วไงครับเสร็จแล้วตรงตำแหน่งที่ตรงนี้มันเป็นหน้าต่างก็ไปซื้อตู้มาสักใบหนึ่งตั้งนะครับย้ายติจูเอียซึ่งตรงกับบันไดเอามาตั้งไว้ตรงนี้และข้างบนก็เป็นฮกลกซิ่วหรือจะเป็นนะครับกวนกงก็ได้หรือจะเป็นรูปรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าก็ได้ตั้งให้เห็นเด่นเป็นสง่าเป็นประธานของบ้านเขาเรียกตำแหน่งซัวหรือตำแหน่งภูเขานะฮะตรงตำแหน่งนี้คือดาวบารมีหนุนอันนี้คือดาวบารมีปัจจุบันดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณป้อมเป็นต่อแล้วนะฮะหลังจากที่ทำการวางฮวงจุ้ยใหม่นะฮะตั้งฤกษ์ยามต้องสำคัญด้วยส่วนตำแหน่งดาว35คือดาวทะเลาะเบาะแว้งและดาวเจ็บป่วยแล้วก็ตั้งเป็นห้องครัวเห็นไหมครับตรงนี้เป็นดาว35เอาไฟเผาความเจ็บป่วยนะครับให้หมดไปนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในตอนที่อาจารย์ไม่ได้ไปตั้งไม่ได้ไปวางให้เตาไฟเขาอยู่ตรงนี้
ค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
เสร็จแล้วอาจารย์ให้ย้ายมานะครับเพราะเขาเป็นรหัสชาวราศีตะวันตกต้องหันไปทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราใช้รหัส8ทิศเนี่ยมาตั้งเตาไฟก็สามารถทำได้น้ำกับไฟเป็นรูปตัว L เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนะครับดวงดาวทั้งหลายดาว8ก็คือโชคลาภตั้งน้ำอีกนิดนะครับตรงนี้ ตรงตำแหน่งดาวหมายเลข8เพื่ออะไรน้ำเป็นตัวแทนของโชคลาภน้ำต้องเตี้ยๆและมีการเคลื่อนไหวนะครับหรือคุณจะทำเป็นบ่อปลาก็ได้แต่การเลี้ยงปลาเนี่ยถือว่าเป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์นะครับเราตั้งน้ำแล้วนะครับเป็นตุ่มน้ำล้นก็สามารถทำได้ดีแล้ว
ค่ะ
นะฮะเนี่ยเสร็จแล้วหน้าประตูเนี่ย ติดโคมไฟกลมๆแสดงหมายถึงมีตามังกรนะฮะ บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าต้องมีลูกตามังกรในเมื่อบ้านมีพลังมังกรอย่าให้มังกรตาบอดนะครับ
ค่ะ
ครับนะฮะเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นและหลังจากนะครับหลังจากปรับสภาพไปแล้วเราจะไปทำการถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งว่าเกิดเหตุการณ์อะไรมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะฮะคือเราจะพิสูจน์บทบาทของพลังงาน
ค่ะ
ว่านะครับมันมีความนะฮะโดดเด่นขนาดไหนหลังจากปรับไปแล้วนะครับเลิกยามให้ถูกต้องและเหมาะสมนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผันแปรนะครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้ผลเกิด
ค่ะ
นะฮะมันต้องขึ้นกับนะครับหลายสิ่งหลายอย่างความถูกต้องและเหมาะสมของกาลและเวลาและฤกษ์ยามด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องไปพักเบรกและ
ใช่ค่ะแต่ก่อน
ต้องขอขอบคุณนะเอาก่อนพักเบรก
ไปพักเบรกกันนะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์มีสำหรับสายแรกที่โทรเข้ามานะคะพูดคุยกับอาจารย์จะมี
นะฮะ ครับ แล้วก็จะมี Facebook ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว
ค่ะ
ในเบรกต่อไปเนี่ยจะมีคำถามจาก
ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
ว่าสิ่งต่างๆที่เขาคิดถูกต้องไหมที่โทรเข้ามาในรายการใน Facebook เนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันในเบรกที่3แล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ก่อนเบรกนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่โทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์นะคะสายแรกและสายเดียวเท่านั้นนะคะจะเป็นผู้โชคดีได้รับเข็มทิศไม้บรรทัดไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารับสายกันค่ะ